อะไร
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันใน บรูคเฮเว่น วันนี้เราจะมาแกล้งคนใน บรูคเฮเว่น กับเพื่อนของผม สวัสดีคนดูหน่อยคะ
โอ้ ครับ อืม ข้าวไข่ต้มแซ่บหลาย
เอ้ยบอกให้สวัสดีคนดูหิวหรือไงเนี่ยฮะ
โอ้สวัสดีครับ
โหหวัดดีระยะไกล วันนี้เราจะมาทำอะไรฮะ หาความลับ บวกแกล้งคน
ใช่แล้วก็แกล้งคน
อืม เอา
โอ้
เอาอุปกรณ์
ไข่พะโล้แซ่บหลาย
เฮ้ย เดี๋ยวความลับแรก มันต้องใช้สิ่งนี้ ขึ้นมา อืม เขาไม่อยากขยับตัวผมเลยต้องพาเขาขยับตัวโดยที่ เขาต้องนิ่งๆอ่ะ ไม่รู้นะว่ามีคนเปิดประตูไหม ขอให้มีคนเปิดเถอะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนั้น ไม่มีคนเปิดประตูอ่ะ เราต้องไปเปิดประตูเองเหรอเนี่ย
เอ๊ะ มานี่
อะไร
เข้าไป เข้าไปเข้าไป
เข้าไง มันไม่มีคนเปิดประตู เดี๋ยวไปเปิดประตูล่ะ มานี่มานี่ เราต้องลงไปตรง เอ่อ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เพื่อเรา เรา เราต้องลงไปข้างในเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ย เราต้องลงไปในเนี้ย เอ้าขอบคุณมาก
ไปลงไป
เพื่อนไป ไปที่ที่เดิมเลยไป เอ่อ ทางลับตรงนั้นที่เดิมเลย เดี๋ยวเปิดประตูให้
โอเค
ถึง ถึงแล้วบอกเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ ความ โคตรความลับอ่ะทุกคน อันนี้แบบ หาความลับจริงๆนะฮะ โคตรหาความลับเลย
ทำไมยังเข้าไม่ได้อะ
อืม ให้เปิดให้เลยไหม
ไปเลย
ก็กดตรงนี้เปิดนะฮะ นี่เข้ามา เข้ามาดู เปิดได้ นี่ เราก็สามารถเดินเข้ามาได้แล้ว นี่ ดีเปล่า อันนี้ก็เป็นความลับที่หนึ่งนะฮะ ความลับที่หนึ่ง เพื่อนเราไปความลับสองกัน เอาเพื่อนปิดเหรอ ปิดทำไม เปิดไว้นี่แหละ เผื่อเราบักเข้าไปเราจะได้ออกมาได้ ความลับต่อไปเอาเป็นอะไรดี อืม เพื่อนมันเข้ามา เข้ามาข้างใน
อ้าว
เดี๋ยวพาไปความลับต่อไป นั่งตรงนี้แล้วให้กดไปที่ ที่มันจะเป็นป่าเพื่อน เนี่ย กดไปที่ที่มันจะเป็นป่า
ให้เขา ให้เขากดเหรอ
อ่า กดนั่ง นั่งก่อนนะ แล้วก็ไปที่ที่มันจะเป็นป่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อาหารเต็มปาก
กดยัง ตามมาตามมา แล้วก็จะนำทางกันไปเหรอ
มานี่
เฮ้ยผมเป็นผู้นำทางนะเนี่ย ก็ทุกคนเราก็ได้มาตรงนี้แล้วความลับต่อไปคือความลับเรือนะฮะ ว่ายน้ำวงไวแบบ
ตรงไหนวะ
ฮะ
ตรงไหน กำลังจำอยู่ว่าตรงไหน
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไป ขึ้นมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตรงนี้ ลงมา ความลับที่หนึ่งผมพาไปดูคือความลับอ่าอันนั้นเดี๋ยวความลับที่สองคือมาที่เรือแล้วก็นี่ตรงนี้ นี่ความลับทุกคน
ไหนวะ
เพื่อนนี่ไง ตรงที่อาบน้ำมันเดินทะลุได้ โคตรความลับอ่ะ โคตรเท่ เต้นไปด้วยอื้อหืออื้อหือ
มีปืนเฮ้ย เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
อะไร อะไรเพื่อน
ออกมานี่ มานี่
มีอะไร จะถือ
ได้ปืนมาจากไหนก็ไม่รู้
โอเคไป เราไปความลับต่อไปเอ้ยก็ยังที่เดิมอยู่เพื่อน นี่นี่นี่อีกความลับหนึ่ง อีกความลับหนึ่ง เพื่อนอีกความลับหนึ่งเอ้ย
ช้อนไว้ กินอีกไหม
โอ้ยอีกความลับหนึ่งก็ไม่เอานะเนี่ย
ที่เดี๋ยวต้องกินข้าวมันไก่
ตัวรอเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะฮะ รอเพื่อนผมแป๊บหนึ่ง อืมมายากมาเย็น เดี๋ยวผมจะเบิกเพื่อนผมโอ๊ยไม่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาอันนี้ อีกความลับหนึ่งก็อยู่บนเรือนะฮะมันไม่มีอะไรหรอกความลับนี้ก็แค่ เอาลงไปดิ ลงไปสิ นี่ไง มันก็จะเห็นทั้งเรือเลย อันนี้ก็ความลับแบบเบสิก ถ้าเป็นความลับ ตกแบบ ผมตกแบบ ทำไงดีวะ เรียบร้อยตาย โอ้โห
อ้าวไม่ไง
เพื่อน
อ่ะ
ตกแมปมาด้วยที
อืม
เดี๋ยวไปความลับใหม่กัน กินอะไรอยู่เนี่ยเสียงโคตรดังเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาใส่หูฟังอยู่เขาไม่ได้ยินอะไร
อ๋อใส่หูฟังอยู่
แป๊บนึงนะกำลังใส่ อ่าโอเคได้ยินไหม
ดีละดีละ
เดี๋ยวยังไง อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่
อ้าว เสียงเหมือนไม่ได้อัดอะ
ก็อัดคลิปอยู่ไง นี่ไง
อยู่ไหนเนี่ย
พาคนอ่าตอนนี้ให้คนดูดูไปสามความลับแล้วเดี๋ยวไปความลับต่อไป
เดี๋ยวอยู่ไหน
หลัง
หลังอ๋อ
เดี๋ยวพาไปความลับต่อไป
ข้างหลัง
ความลับก็คือน่าจะอันนี้แหละ อันนี้ให้เราเดินเข้าไปที่ห้องน้ำ เฮ้ยสบู่ตกเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
มันอ๋อนี่ไงนี่ไง เอ้ยขึ้นอยากตัวเล็กมันต้องตัวใหญ่ๆอะทำถึงโอ้แป๊บนึงนะหยิบบันไดแป๊บ
เดี๋ยววะ
นี่ไงได้แล้ว
เอ้ยทำไมทำเอ้า
ก็จะมีตุ๊กตาแล้วก็กระจก
อยากจังวะ
กระจกเอ้ยบอกข้าที ใครแต่งตัวดำสุด
ใครงามเลิศในปัตตภี
กระจกเอ้ยบอกข้าทีว่าใครมีแฟน กระจกส่องไปที่เพื่อนอะเพื่อน
หืม
กกระจกบอกว่า มีแฟนแล้วอะมึงอะ
ใช่ทำไม
โอเคปะไปขอเลิกไว้เถอะไร้สาระเมื่อกี้ ก็ขออภัยใครมันเสกมาตรงนี้เนี่ย ฮะ ตัวดำปิดปีเลยเนี่ยโอ้ยตูดมา
มามาก็ดำคนแต่งก็ดำ
โห ดำทั้งตัว ไปความลับต่อไปเพื่อน
ตัวคนจริงก็ยังดำ
มาที่บ้านหลังที่สิบเอ็ด
ไหนวะใจอยู่ไหน
บ้านหลังที่สิบเอ็ด ผมเอาอีกรหัสหนึ่งมานะทุกคนถ้าเห็นไปแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน
ตรงไหน
ผมเอาอีกรหัสหนึ่งมาผมไม่ได้เอารหัสหลักมา บ้านหลังไหนอ่าอ่าบ้านหลังที่สิบเอ็ดอะกดที่รูปบ้านแล้วหาหลังที่สิบเอ็ด
อยู่ไหน
ก็จะเป็นบ้านใต้ดินนะความลับบ้านใต้ดิน
อ๋อเอ๊ะ
เอามาแล้วเหรอเอามาออกด้วย ความลับบ้านใต้ดินมันต้องตัวเล็กๆถึงจะเข้าได้ มาที่เอ่อ
งั้น
ห้องใต้ดินมายัง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ก็ตัวเล็กปะมาห้องใต้ดินเข้ามา
เอาอยู่ไหนแล้วนี่
มาแล้วนี่มาที่ทีวีตรงนี้นะทุกคน ความลับนี้น่าจะ
อ๋อ
แล้วกดปุ่มตึ๊ดลงไปได้ ก็เป็นความลับง่ายๆเดี๋ยวไปความลับต่อไปโหคลิปนี้ได้หลายความลับเลยฮะ
เดี๋ยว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 หยุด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 
อะไร
หยุดก่อน
อะไรเหรอ
มันเห็นอะไรบางอย่าง
เห็นอะไร
เฮ้ยบ้า มันอยู่ตรงนี้ดิ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เราไปความลับต่อไปเถอะ
เป็นไง แป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็ดูได้
ไม่ต้องไปความลับต่อไปได้ละ
เอาบ้านหลังไหนต่อ
มันเป็นว่าแต่ว่ามันต้องใช้เวลากว่าจะเสกบ้านอีกรอบหนึ่งอะ
แล้วทำไมเขาขึ้นไม่ได้ล่ะ เลื่อนช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
เชื่อแล้ว เดี๋ยวไปความลับบ้านหลังต่อไป ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันยังเสกบ้านไม่ได้งั้นเดี๋ยวมานี่กัน เขาเปิดบ้านเอาไว้ ให้เข้ามา
จอดไม้ก่อน
เขาเปิดบ้านเอาไว้ ไอ้ว่าอายกเขาใช่ไหมเพื่อน
อยู่ไหนอะ
กำลังจัดการบ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้ผมไม่รู้นะมีความลับไหมผมไม่เคยเอ่อมาผมไม่เคยเล่นบ้านหลังนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยหายตัว
ฮะถ่ายตัวอะไร
เฮ้ยหายตัวได้
หายตัวเหรอ
เออ
เฮ้ยไหนดูดิ
ลองลองเข้าบ้านมา
ตรงตรงไหนวะมันลงอ๋อนี่เจอละเจอละ
เห็นเขายัง
เห็นละ
ขมุย
โอ้ยอืมเขาซ่อนไม่ได้มันมีหางอ่ะผมซ่อนไม่ได้ทุกคน ผมมีหางโผล่ออกมา มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนการแต่งตัวมั่งเราแต่งเป็น น้องกุลาทั้งคลิปมันก็เรียบๆนี
แต่ว่าบัน่ได
เปลี่ยนการแต่งตัวบ้าง
บันได
อืมเพื่อนเปิดทีวีอยู่เหรอ
ทำไม
เสียงโคตรทะลุ
โอ้ sorry
ไปเราไปบ้านหลังต่อไปเถอะไปเราไปความลับอื่น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโฟโฟแป๊บนึง
ขอยืม อะไร
เราก่อนเปิดเพลงใจชาตรีแป๊บ
โอเค เอาออกห่างนะลิขสิทธิ์
ได้ได้ได้ ก็คงจะรู้กันหมดแล้วอะว่าเพลงใจชาตรีคืออะไร
ให้น้องกันหัวจงแกล้งเป็นชายชาตรี
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อนี่นิดเดียวมันไม่ติดหรอกมั้ง
มั้งนะ
เดี๋ยวไปความลับต่อไปกันนะทุกคน
อันนี้มันเป็นสโลว์ด้วยไง
อ่าเดี๋ยวไปความลับต่อไปเอ้ยห้องสมุดมีด้วยเหรอ ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ได้เข้าบรูคเฮเว่นนานมากเข้าล่าสุดก็ คลิปที่ผ่านมา
ก็เดือนที่แล้วอ่ะ
เข้าละเข้า
เฮ้ยหายตัวได้อีก
หายตัวเหรอ
เออเมื่อกี้ยัง
เอาจริงนะ
เอ้ยแกช่วยด้วยเขาไม่ตอนนี้เขาไม่เห็นแก
ตอนนี้เขากำลังทำงาน
ไปไหนเนี่ย
ความลับ ต่อไปก็คือตรงนี้เลยหลังตรงนี้เราเดินเข้ามาก็จะเป็น นี่เลยนี่เลย ก็จะเป็นลังโจรนะฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เป็นลังโจร
ว่าแต่แกอยู่ เอ้ยแกอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเอ่อเอ่อธนาคารอะ
ตรง ธนาคารเหรอเขาไม่รู้ว่าธนาคารอยู่ตรงไหนไม่ได้เล่นนาน
จุดเกิด
อะไรนะ
มาที่จุดเกิด
เออกำลังไป อ๋อ
ความลับนี้ก็จบไป เราก็จะไปที่ความลับต่อไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไรอะไรอะไรเพื่อน
ตรงไหนวะ มันกดตรงไหนวะจำไม่ได้วะ
กดอะไร
กดกดเปิดห้องลับอะ
กดเปิดห้องลับเหรอ โอ้ช่างมันเถอะ
เออจำไม่ได้
ไปเพื่อนขึ้นมา
อะ
ยืนนิ่งๆ เอาวิวแชร์ออกด้วย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้อะไร เฮ้ย เฮ้ยจะวับอ่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปกัน
ไปแค่นี้เหรอ ไปงี้เหรอ เฮ้ยอย่ากดวางดิเพื่อนกดวางมันเป็นอันนี้
มา อ่ะเดี๋ยวแกขึ้นมาแกขึ้นมา
กดรับ
อ่ะแล้ว
ไม่ได้มันนอนอ๋อได้ละได้ละ
อ่ะ ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
อืมความลับต่อไป โอ๊ย ติดนึบ ความลับต่อไปก็จะเป็นความลับตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว วางอันนี้แป๊บ
โอ้โอ้โอ้เพื่อนเพื่อน
มันขึ้นยากอะ วางกันมันขึ้นยาก
เพื่อน
โอเค ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เข้าไป
ไม่วาง
มันก็จะเป็นสถานที่ลับนะฮะ
ไม่วางให้ดีขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
อืม ขึ้นไม่ได้เหรอ แล้วก็จะเป็นความลับต่อไป
ตรงไหนนะ
เอ่อ
ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ตามมานี่
อะไรเพื่อน
เฮ้ย เหมือนจำได้ว่าแถวๆเนี้ยเหมือนมันเข้าได้นะ
มันเข้าได้เหรอ มันเข้าไม่ได้
เฮ้ยเหมือนแต่ก่อนมันเข้าได้มั้งอยู่
มันมันที่ด้านล่าง
คือไม่ได้เล่นนะ
มันที่ด้านล่าง อ่ะเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพาไปดูความลับสุดท้ายแล้วกัน ตามมา
อ่ะ อ่ะแค่ดูความลับเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปแกล้งคน
มัน มัน มันเป็นความลับสุดท้ายของคลิปนี้ มันไม่ใช่ความลับสุดท้ายของแมป เพราะถ้าเอา เอาทุกความลับของแมปก็คลิปนี้น่าจะไม่จบ คลิปนี้น่าจะนาน
ก็ ก็คือไลฟ์สดอะก็
มัน
อยู่ไหนวะ
มันไม่ถึงขั้นไลฟ์สดหรอก คนแล้วต่อไปมาหน้าโรงพยาบาล
อ่าหน้าโรงพยาบาลอ่ะตอนเนี้ยอยู่อ่าอยู่ข้างๆโรงพยาบาลอ่ะ
โอเค ตามมา
อ่า
มาที่ห้องสแกนตัว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เนี่ย ตรงนี้ เอ้า เข้าไปสแกนทำไม
เพื่อนช่วยด้วย
อืม เราก็ทำการส่องหน้าตาของเขานะครับ หน้าตา
ปล่อยออกไป
อันนี้ของอันตรายอย่าเล่นอย่าเล่น
ตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออใช่ใช่
บรืนก็วิ่งมาแล้วก็ใต้โต๊ะมันก็จะมีปุ่มฟ้าๆนะครับ ก็ ว่ายน้ำ โอ๊ย แล้วมันก็จะมีทางออกอยู่
เฮ้ย green screen
ฮะ
green screen
ไหน เดี๋ยวเราหาทางออกแป๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงออกได้แล้ว
ตรงนี้ก็จะมีทางออกนะฮะ นี่ ผมก็ออกมาแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงเรือ
เฮ้ย
โอเคไหมอย่า
โฟ
อย่าสุดท้ายเราไปแกล้งคนสักสองสามคน
เดี๋ยวโฟ
อะไร
อยู่ที่ลับที่แบบเอ้ยกูคิดว่ามันไม่น่าเจอว่ะ
กดฆ่าตัวตายได้เลยเพื่อน
แป๊บนึงนะ
เราไปแกล้งคนสักสองสามคนปิดก่อนปิดคลิปอ่ะอืม
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงมีตัว
เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บ เป็น เอ่อ ตัวอะไรดีนะ อ่ะกุล่าแล้วกัน
เสียงเสียงเสียงเขาเบาไปไหมหรือว่ากำลังพอดี
กำลังพอดี
โอเคเยี่ยม
อ่ะคนเซิร์ฟคนไทยไหมอ่ะ โอ้เซิร์ฟคนอังกฤษอ่ะไม่มันเลย เพื่อนมาเซิร์ฟคนอังกฤษอ่ะ เอาไงดีเซิร์ฟคนอังกฤษ
แบบให้เธอฉันคงจะไม่ต้องเงียบฉัน
เอ่อเพื่อน อินกับเพลงมากไปไหม
ก็เดี๋ยวนี้รู้สึกเหมือนจะเริ่มเข้าวงการชายชาตรีละ
อืม
อะไรอ่ะ
คิดว่าไม่น่าจะเป็นชายชาตรีนะ ดูทรงละ
เป็นเป็นอะไรอ่ะ
ใจเกเร เพื่อน
เป็นชายชาตรีเว้ย
มั่ว ใจเกเรขออภัยสำหรับคำหยาบนะทุกคน ถ้ามีเยอะก็ขออภัยด้วย เฮ้ยเพื่อน
มัน
มีของให้
อะไรวะ
ตุงตูดูตุงตูดูตุงตูดู
ไหนวะ
ตึงตึงตึง ตึง
เดี๋ยวไปเอามาจากไหน
ตึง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 ดึงเดี๋ยวพามันขึ้นมา เขาเรียกว่า ช่วงนี้น้องกุลาออกกำลังกายเยอะ สามารถยกได้ด้วยมือข้างเดียว
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ขึ้นมาเดี๋ยวพาไปดู
อยู่นิ่งๆดิ
ตึงตูดึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นขึ้นขึ้น ตึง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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดบันไดปั๊บปั๊บปั๊บ เดินมาตรงนี้เพื่อน เอ้ยเราได้ความลับหนึ่งนะเนี่ย เอ้ยเปิดไม่ออกอะเพื่อน
มาเดี๋ยวเปิด
เอาตรงนี้เลยเพื่อนนั่งเนี่ยตรงเนี้ยมันได้ขึ้นมานั่งลงอะได้ไหม ได้ไหม
เออ ไม่รู้ดิ
มันได้นั่งนั่งนั่งไปแล้วมันได้
อันนึงเปลี่ยนสีกัน
เนี่ยทุกคนแค่แค่นั่งมันก็ได้เลยอะ เอ้ยเราเราไปจับคนขึ้นแกล้งคนวะล่ะ
เฮ้ยเอาดิ
เอ้ยเพื่อนจิมาเดี๋ยวเราเอาคนขึ้นเยอะๆเลยเอาสูงๆอะ
เออว่ะ
สูงๆขึ้นขึ้นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเออ
ขึ้นดิ เอ้ย
มาจับเพิ่มมาจับเพิ่มทุกคน
โอ้โอ้ แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งอย่างเหนือชั้น เขาขึ้นมาคนนี้เอ้ยจับจับเขาขึ้นดิเพื่อนจับเขาขึ้นดิ
จัดไป
ใครขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ใช่ขึ้นด้านบนดิ
ขึ้นไม่ได้โอเค
โอเคจับจับคนขึ้นจับคนขึ้นจับคนขึ้น ปุ๊บปุ๊บจับจับจับ แล้วเครื่องจับคน
มาค่ะ
ขึ้นจับคน เอ้ยใจเย็น เฮ้ยเพลง เพลงนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ก็จริงแต่ว่า เพื่อนดูดมา ทุกคน ตัวรับใจพิกเซล เรียบร้อย ไปเพื่อนกลับ
เขารู้นะเขารู้นะ
กลับปิดคลิปดิกลับปิดคลิปดิ ปิดคลิปดิเพื่อน
ก็ขออำลาไว้เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ปิดคลิปดิ
subscribe ด้วยนะครับ
งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วอย่าทิ้งของสิ่งนั้น ก็ขอไปคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบกันด้วยนะครับปิดคลิปใครอยากให้มีอีพี
ก่อนไปก่อนก่อนไป
ต่อไปก็คอมเมนต์มา